ก่อนกันต่อครับที่ทุ่มงบประมาณ 3,000 ล้านบาทนะครับเดินหน้ายกระดับโครงการระดับโลกใจกลางกรุงเทพมหานครเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตในโลกอนาคตตอกย้ำภาพลักษณ์จุดหมายปลายทางที่มีความสำคัญระดับโลกครับ โดยทางแคโรไลน์เมอร์ฟี่ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการขายและธุรกิจสัมพันธ์บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดกล่าวว่าสยามพารากอนเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญระดับโลกเป็นหนึ่งในโครงการที่มีความโดดเด่นและเป็นที่หนึ่งในใจคนไทยและคนทั่วโลกมาโดยตลอดโดยในปี 2565 ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จในการสร้างยอดขายทะลุเกินกว่าเป้าหมายเติบโตกว่า50%ถ้าเทียบกับเมื่อปี 2564 ตอกย้ำความเป็นผู้นำที่ครองฐานกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงมากที่สุดในประเทศไทยและเพื่อเป็นการยกระดับจุดหมายปลายทางสู่โลกอนาคตสยามพารากอนได้รังสรรค์ต้นแบบใหม่ครั้งแรกของโลกที่เรียกว่า The Next Level Evolution ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในวงการค้าปลีกอีกครั้งซึ่งเตรียมปรับเปลี่ยนสยามพารากอนทั้งอาคารบนพื้นที่ 500,000 ตารางเมตรใจกลางเมืองย่านสยามซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนโลกหรือ Game Changing อย่างแท้จริงและจะส่งผลให้ประเทศไทยโดดเด่นบนเวทีโลกครองความเป็นที่หนึ่งในใจของคนทั่วโลกหลังจากเริ่มปรับโฉมพารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์มาตั้งแต่เมื่อปี 2564 ล่าสุดได้ทุ่มงบประมาณเพิ่มอีก 3,000 ล้านบาทโดยมีกำหนดเสร็จสมบูรณ์ในช่วงกลางปีหน้าปี 2567 ซึ่งโครงการระดับโลกในครั้งนี้จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตแห่งโลกอนาคตในทุกมิตินอกจากจะเป็นต้นแบบใหม่ครั้งแรกของโลกที่เป็นเวทีให้บรรดายอดฝีมือทุกด้านมาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานช่วยยกระดับชีวิตของผู้คนให้ได้รับประสบการณ์เหนือความคาดหมายยังช่วยเชื่อมต่อระบบทั้งบนพื้นที่โลกกายภาพโลกดิจิทัลและโลกเสมือนจริงแบบไร้รอยต่อพร้อมกับนำเสนอรูปแบบการใช้ชีวิตในโลกแห่งอนาคตที่มีความน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดและทำให้สยามพารากอนเป็นที่หนึ่งในใจผู้คนตลอดไปครับ
ส่วนช่วงนี้พักกันอีกครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม TNN Earth กันค่ะ